เนาะทุกคนก็ถือว่าช่วงท้ายๆเนาะถือว่าให้น้องตาดำกับน้องมินพากันเดินชมภาพบรรยากาศของประตูชัยเนาะทุกคนเนาะถือว่าตอนแรกบ่าวแจ๊บให้ข้อมูลว่าเป็นอนุสาวรีย์ด้วยความที่บ่าวแจ๊บเองก็บ่เคยมาคือกันเนาะทุกคนก็อาจจะมีความผิดพลาดในด้านข้อมูลเนาะทุกคนแต่ตอนนี้ก็ให้ทุกคนเห็นหน้าชัดๆของน้องทั้งสองคนทุกคนนี่สาวโสด
สวยบ่สวย
สาวลาวใต้เห็นบ่สาวลาวใต้เห็นบ่
ลาวใต้จำปาสักเด้
จำปาสัก
สบายดีน้องชื่อตาดำและกะผู้นี้ชื่อ
สวัสดีจ้า น้องมินจ้า
เราสิมาพาเที่ยวประตูชัยบ้านเฮาเด้อ ไป
ไปเลยทุกคนให้ สาวๆพาทุกคนเที่ยวประตูชัยบ่แม่นประตูชัยทุกคนอนุสาวรีย์ชัย
บ่แม่นประตูชัยบ้าน
ประตูชัยบ่
แม่น
โอ้ทุกคนอนุญาตทุกคนเนาะประตูชัยบ่แจ๊บนี่แหละบ่มีข้อมูลเนาะ <laughs> ให้
กะยามกลางคืนมันก็สิเป็นประมาณนี้แต่ว่าปกติมันสิมีน้ำพุแต่ว่ามื้อนี้บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเขาบ่เปิดน้ำพุ
บ่ น้ำไม่ได้ระดับน้ำไม่ได้ระดับเพิ่นเลยบ่ได้เปิด
อ๋อ
เป็นความหูเนาะ
เป็นความฮู้แล้วก็ย้อนว่าเจ้าของอยู่ลาวยังบ่ฮู้ว่าน้ำบ่ได้แล้วเขาจังบ่เปิด
หากประเทศลาวอยู่บ่คือบ่ฮู้หยังเลย
มันบ่ได้เฮาบ่ได้อยู่แขวงนี้เด้ถ้าเฮาอยู่แขวงนี้เฮาจะสิฮู้
อ๋อ
เพราะว่าเฮาอยู่คนละแขวงก็บ่ฮู้ว่าเขาเปิดใดปิดยามใด
แม่นบ่แม่นไปกรุงเทพเลยลืมบ้านเจ้าของบ่ ฮะ
<laughs> บ่ลืมมาเจ้าของอะ
อ๋อบ่ได้ลืมบ่
แม่น
เมื่อกี้ทักทายสบายดี FC เลยแม่นบ่
ทักทายแล้วค่ะ
ไอ้สบายดีผู้บ่าวหรือยัง
สบายดีผู้บ่าวฝั่งไทย
ผู้บ่าวไทยผู้บ่าวไทยว้า
สบายดี บ่สนใจมาเที่ยวบ้านเฮาบ่
น้องทั้งสองคน น้องทั้งสองคนโสดเด้อนี่เพิ่นชวนมาเที่ยวทุกคน
อุ๊ยตกใจ
โอ้ยหนุ่มไทยสนใจเนี่ยบ่เด้อยากมาเที่ยวประเทศลาวเนี่ยบ่น้อ
ผู้บ่าวน้อย นี่ธรรมศาสตร์บ้านเฮา ปกติมันสิมีอันนั้นเนาะแบบว่าเขาแสดงอันนั้นนะแสงไฟหั้นนะแต่ว่าเห็นเขาเอาลงแต่ว่ามาเข้ามามันคือบ่มีหรือว่า
เขามาบ่ถึกมือ
สงสัยสิแม่นเพราะว่าอยากเบิ่งอยู่ ถ่ายอยู่ <laughs> คนก็สิหลายเนาะแบบช่วงนี้แล้วมาเฮามาเฮ็ดบัตรแรงงานแหน่แบบคนมาในรถทัวร์ก็หลาย
หลายเนาะ
แม่น ธรรมศาสตร์
ถ้าผู้บ่าวว่าสิบ่าวลาวบ่าวไทยสนใจนี่ทักเฟซบ่าวแจ๊บได้ทุกคนเด้อบ่าวแจ๊บมีเฟซน้องแล้ว
ขึ้นนับขึ้นหน้าเรียอันนี้ให้บ่
ขึ้นหน้าเลยได้เลยขึ้นหน้า YouTube ไอช่อง YouTube นี่เลยคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวแปะให้เลย
มันก็สิประมาณนี้ มันก็
ต้องตอบเด้คันสมมุติว่าผู้บ่าวทักไปต้องตอบบ่ตอบปัญหาที่กี่คุยแล้ว
ตอบสิท่าตอบเลยสิท่าตอบแชตเลยสิบ่ไปไสเลยนี่สิท่าตอบแชตอยู่ค่ะ
เว้าคือโพดเจ้าก็ได้
บ่ได้ทักมาเด้เนาะมันบ่ทักบ่ได้ตอบเด้ ไป แล้วบ่
เดินให้น้องตาดำกับน้องมินพาเข้าข้างในเลยไปเที่ยวข้างในไปชมข้างในเลย
นี่เด้คู่หูเฮา ไป เขานำกัน
ให้เพิ่นเป็นไกด์นำเที่ยวมื้อนี้
เป็นไกด์นำเที่ยวไป
นำเที่ยว
นำกัน ก็สิประมาณนี้เนาะเขามาถ่ายรูปมันก็สิคนหลายๆเนี่ย เอาลองเงียงขึ้นไปเบิ่งสวย
ได้จ้ะ
ไอ้ นักท่องเที่ยวก็สิหลายเนี่ยช่วงนี้บ่ว่าสิเป็นจีนเป็นไทยอิหยังเขาก็สิเข้ามาเพราะว่าเป็น ยามฤดูร้อนเขาก็สิเข้ามาเล่น
ซัมเมอร์
เออ
เพิ่งเคย
แหงน
สวย
สวย คันเขาเปิดไฟอันนี้ถ้าแฮ่งสิสวยกว่านี้อันนี้แบบบ่รู้ว่าเขาเป็นหยังเขาคือบ่เปิดไฟปกติเขาต้องเปิดไฟอยู่ สวยบ่
สวยบอระหว่าง ประตูชัยครับผู้สาวอันไหนสวยเนาะ
ประตูไชหั้นแหละสวย
<laughs> สวยคู่กันอยู่แล้วทุกคน
นี่เป็น มรดก ของลาวเรา
อันนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนไปในข้างหลังน้องเห็นบ่
แม่นๆนี่สิเป็นแบบนักท่องเที่ยวชาวจีน
เพิ่นก็มาเที่ยวมันก็ถ่ายรูป
แบบเขามาถ่ายรูปอิหยัง เพราะว่าที่นี่มันสิเป็นแลนด์มาร์คถ่ายรูปสำหรับแบบว่าที่ไผมาแล้วต้องมาถ่ายรูปอยู่นี่
สมมติว่าไอ้พี่น้อง FC เป็นฝั่งไทยเป็นให้น้องเป็นไกด์นำเที่ยวได้อยู่บ่นี่
ได้
<laughs> ยินดีบ่
ยินดี
พาเพิ่นไปเบิ่งข้างในน้องล่ะใช้น้องมินไปทางไหน
อันนี้น้องมินอยู่หันน้องมินกำลังย่างเบิ่ง
น้องมินพาไปทางนี้แน่พาไปทางนู้นแน่น่ะไฟงามๆหั่นนะ
เออ เขาบ่เปิดไฟ คันติดไฟหลายๆแฮ่งสิสวยกว่านี้อีก
น้องลาเดี๋ยวไอ้ถ่ายรูปให้น้องลาแป๊บนึง
มายิ้มสวยๆเพิ่นมาอยู่ฝั่งนี้ เขาอยู่ฝั่งนี้เขาบ่งาม
ไม่ค่อยนะตอนนี้ยังอยู่ต่างประเทศ
ก็ยัง
มันบ่งไม่ดี
<laughs>
ไม่อยากไปกัมพูชา มีอะไรเลยอ่ะอุ้ยแมงมันเขาแมงไม้เขาตาหนู
อะไร
ขาลายแค่เดียวนี้ <laughs> โอเคไปทางต่อไปทางต่อ วันนี้ไปพูดกันว่าใครโฟกัส สถานที่ท่องเที่ยวที่โฟกัสสาวเนาะทุกคนเนาะ
เออ มิน มาฝั่งนี้ก็คนสิบ่หลายแนวเพราะว่า แลนด์มาร์คมันสิเป็นอยู่ฝั่งนู้นมันสิมีน้ำตกแต่ว่ามามื้อนี้เราบ่เห็นน้ำตกก็
อ๋อ ก็เลยจะพามา
เสียดายอยู่
เดินมาทางนี้เนาะเดินมาทางนี้เนาะ
ก็เลยมาให้ มาเบิ่งรอบๆว่า ฝั่งนี้มีอิหยังแหน่ว่าแล้วก็รอบข้างว่ามีอิหยังอิหยังแหน่
โอ้
ฝั่งทางนี้มันก็สิบ่มีหยังหลายแล้วก็ มันสิเป็นสวนแบบเขาเอิ้นอิหยังสวน คล้ายๆเขาเอิ้นแบบคนไทยเขาแม่น
สวนหย่อมบ่ สวนสาธารณะสวนหย่อมประมาณนี้บ่
สวน แม่นก็สิเป็นประมาณฝั่งนั้น บ่รู้คือกันดอกพุดบ่ ถ้ากลางวันนั้นงามเดะมาถ่ายรูป แต่ว่าประเทศลาว ปลดปล่อย มาบ้านเราอยู่แนวสวยๆ บ่ปกติเขาสิเปิดให้ขึ้นเสียผู้ละ20,000ขึ้นแม่นเขาให้ใส่ซิ้นขึ้นปกติ เขาสิขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนมันก็สิมีแบบอันนี้ อืม
ห้ามเขตห้ามสูบยาหรือว่าห้ามสูบบุหรี่
ตอนนี้เรากำลังสิไปเอารูปที่เราถ่ายไว้เนาะ
เนาะ
ตอนเราสิเข้ามาเราไปถ่ายรูปกับเขาไว้ว่ามันสิงามส่ำใด
น้องถ่ายไปใบเท่าไหร่
ใบหนึ่ง100ตกเป็นเงินไทยก็120 บาทใส่กรอบให้พร้อม
แต่จริงๆแล้วราคามันเท่าไหร่
แต่จริงๆอะราคามัน150
อ๋อ
แต่ว่าต่อรองเขา
พอน้องถ่ายลายมันบ่
ให้เหลือ แม่นถ่ายหลายรูป
ถือว่าโอเคเลยนะ
โอเค
คือคนถ่ายรูปนี่โอเค
แม่น คนถ่ายรูปนะฮะ
<laughs>
เป็นกันเองก็ย้อนบ่รู้จักกันเขาก็ยังลดให้
นะ แม่นแล้วถ่ายมันเป็นโลอ่ะ <laughs>
เอามาบ่อนงามเราก็ต้องถ่ายรูปไว้หลายๆ
แมนความน้องก็คืออาจจะเป็นคือเอิ้นหยังเฮา
เป็นที่ระลึกไว้ว่าเราเคยมาเออ
ที่ระลึกเนาะไป สถานที่ใดสถานที่หนึ่งเขาก็ต้องถ่ายเป็นที่ระลึกนะทุกคนเนาะ
แม่น
เป็นความทรงจำ
ไปไกด์จำเป็นได้นี่บ่แม่นว่าไกด์ถูกได้นี่ไกด์จำเป็น
จำเป็นบ่
แม่นไกด์จำเป็นตอนนี้นี่
จะประจำเป็นเลยสมัครใจบอกทันที คนสิว่าหาว่าไอ้แจ๊บบังคับเจ้าได้นี่
บ่บังคับจะได้ให้ทายหัว
<laughs> จะต้องบอกว่าสมัครใจ
นี่ไอ้มานำกันนี่
ใส่
มา
โอ้สบายดีทุกคนสบายดีทุกคน
สบายดีมา
สบายดีสบายดี
มาแต่
น้องตาดำสัมภาษณ์เนี่ยเจ้ามีไมค์ให้สัมภาษณ์อ้ายเพิ่นแหน่เป็นไรมามื้อนี้หั่น
โอ้ย โอ้เก่งคือเจ้าดอก
เออก็คือเว้าเลยเว้าจากใจเป็นไดสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเฮา
พวกหยังล่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวบ้านเฮาเป็นไดเป็นไดสวยงามอยู่บ่
งามบ่
งามเลยเนาะ
อยู่ประเทศไทยจักปีแล้วอยู่ประเทศไทยจักปีแล้ว
ประเทศไทยมาเป็น10 กว่าปีเลย
ห่านคิดฮอดบ้านอยู่บ่
โอ้ยคิดฮอดเลยเนาะ
แล้วมื้อนี้มาเห็นประเทศไทยรู้สึกเป็นไดมาเห็นประเทศลาว <laughs> มาเห็นประเทศลาวรู้สึกเป็นไดเฮาอยู่บ้านอยู่ไทยหลาย
มันก็ดีใจเนาะมาบ้านตัวเองเนาะมันก็ม่วนอยู่ได้ล่ะ
บ่ ม่วนอยู่บ่
เออ
โอ้
พอดีแหละเฮาก็ย่างไปเบิ่งชมวิวเลย
ชมวิวต่อชมวิวต่อ
ไปเอารูป
ไปเอารูปโอเคพาไปเบิ่งรูปก่อน
พาไปเบิ่ง
ว่าสิงามบ่อยากเบิ่งรูปที่เจ้าถ่ายชนผู้บ่าวได้ล่ะ รับผิดชอบเขาเด้อชนแล้วฮะ
บ่สนดอก
บ่แม่นเพิ่นลืมเจ้าหรอบ่คนถ่ายรูปฮะ
เอ้ยบ่ลืมหรอก เดี๋ยวย่างหาเราเอา เพราะว่ามาที่นี่บ่ถ่ายรูปบ่ได้
โอ้ไอเห็นเจ้าไปถ่ายไปใส่เจ้าก็ถ่ายบ่ถ่ายบ่ได้มันแหละ
มันเป็นที่ถ่ายรูปเด้
โอเคเข้าใจอยู่ คนคือหลายแท้ล่ะ ฮะ
กลางคืนเขามาย่างดิ
กลางคืนเลยได้นี่
แม่น
ช่องทางติดตามมียังช่องทางติดตามลองว่าผมดูหาช่องทางติดตาม
ช่องทางบ่มีอีหยัง
บ่มีหยัง <laughs> TikTok เด้บ่มีบ่
TikTok มีอยู่
ยังหา TikTok ยังหา
ชื่อตา
น้องตา ภาษาไทยบ่
ภาษาอังกฤษ
ฮะ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษตา
แม่น
T A บ่ T S T A R T A ตาโอเค แล้วน้องยังก็
มิ้นมิ้น
น้องมิ้นนี่บ่สมัครใจเลยนี่ เหมือนนายบังคับเลยอ่ะ
หนูได้เล่นยังเลยนอกจากไล่จ้ะ
ไล่ยัง
ไล่ส่วนตัว
ไล่ส่วนตัว
โอ้บ่เล่น TikTok บ่เล่น Facebook ถือว่าเป็นคนในนี่ <laughs> ยุคนี้บ่มีโซเชียลนี่งงเลยนี่ ก็เป็นยังกับไปตามน้องตาเลยกันทุกคนเนาะทางช่องทาง TikTok เนาะแสดงว่าน้องต้องมีการไลฟ์สดแน่
บ่ได้ไลฟ์สด
บ่ได้สดบ่ๆโอ้คือไลฟ์สดเนี่ยแม่ใช้คนที่ถ่ายรูปให้เจ้าไปพาไปทีละ
คลิปลงซื่อ
ไป
แนมหาอยู่บ่เห็นวันนี้คนถ่ายรูปบ่เห็นวันนี้ แล้วบอกว่าอยู่ต้นจำปาแล้ววะ
ฮะ ตามหาไปตามหา ตามหา
ชื่อว่าคนถ่ายรูปไหมเฮา เล่าอันนั้นนี่ แล้วใส่เสื้อสีส้มบ่ โอ้สวยอะ เขาบอกว่าอยู่ต้นจำปา
โอเคพี่น้องก็อาจจะมีเสียงจากพี่น้องชาวจีนเนาะ
谢谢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 谢，我叫达达，我叫
มินจัง
ありがとう。
โอ้มันนางเอก MV เลยนะนี่เดินผ่านไอ้ลูกโป่งล่มมา
นั่นเด้พ่อแม่ผู้นั้นบ่ ผู้แล้วถือกรอบรูปมาหั่นบ่
มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันปกติธรรมดาทั่วไปนะทุกคนบ่แม่นมีงานมีหยังหรอกนะเพิ่นก็มา ย่างมาเล่นมา เดินเล่นนั่นแหละ ก็ คนที่อยู่แถวๆนี้เนาะทุกคนนี่เด้ถ่ายรูปเห็นแล้วได้แล้ว
เอ๊ะ ขอบคุณค่ะ
เบิ่งดูหาเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนงามบ่
งามนี่
โอ้ไปเบิ่งหัน ไปงามกว่ากัน
นี่งามเบิดสอง
เป็นเงาเป็นเงา
แบบ
เป็นเงา งามแล้วเนาะ ใช่เบิ่ง ของน้องมิน
มีงามบ่
เป็นเงาลูกนี้เป็นเงา
อ๋อ
หนา
สวยอยู่
เท่าไรก็เนาะบัดนี้ฮะ
เท่าไหร่
พอดี450 เนาะทุกคนก็ถือว่าช่วงท้ายๆเนาะถือว่าให้น้องตาดำกับน้องมินพากันเดินชมภาพบรรยากาศของประตูชัยเนาะทุกคนเนาะถือว่าตอนแรกว่าแจ๊บให้ข้อมูลว่าเป็นอนุสาวรีย์ด้วยความที่ว่าแจ๊บเองก็บ่เคยมาคือกันเนาะทุกคนก็อาจจะมีความผิดพลาดในด้านข้อมูลเนาะทุกคนแต่ตอนนี้ก็ให้ ทุกคนเห็นหน้าชัดๆของน้องทั้งสองคนทุกคนนี่สาวโสด สาวลาวใต้เห็นบ่สาวลาวใต้เห็นบ่
ใต้จำปาสักเลย
จำปาสัก น้องเดซ่า
หนูไต่หนูสวรรค์คนสวรรณเขตจ้ะ
สวรรณเขตบ้านเดียวกันกับบ่าวแจ๊บเนาะสวรรณเขตเมืองหยัง
เมืองอุทุมพรจ้ะ
อุทุมพรเซโน
แม่น
สาวเซโนกับสาว
ปากเซ่
ปากเซ่ ปากเซ่สำเนียงแบบแคนๆสาวปากเซ่
แมน แคนๆ
ถือว่าน้องตาดำ โสดบ่โสดบ่พูดน้องบอกโสดนะทุกคนโสดก็คือโสดเนาะทั้งสองคนบอกโสดสองสาวโสดถ้าไผ อยากทักทายน้องก็ไปทางช่องน้องตา
TikTok
TikTok นะทุกคนลองไปติดตามน้องดูเนาะสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอบอกขอบใจน้องหลาทั้งสองคนเนาะที่ว่าถือว่าพา FC ของอ้ายเพิ่นเที่ยวชมภาพบรรยากาศเนาะทุกคนเนาะ ก็หวังว่า FC ทางฝั่งไทยสิเมตตาน้องสาวอันน่าฮักน่าแพงของบ่าวแจ๊บทั้งสองคนนี่ฝากไว้นำอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง FC ฝั่งไทยเด้อคนเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สบายดีน้องหลาสบายดี นี่สวัสดีนะครับผมบ่าวแจ๊บก็ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับสบายดีทุกคน